แบบนี้เช่นกัน
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
นะครับเกิด 2คืนซ้อนๆนะครับเหลือเชื่อจริง
ตอนนี้ก็
ๆ นะครับ สิ่งปาฏิหาริย์
พานบายสีขึ้นตั้ง
ไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อใครเคยไหมแสงไฟ
บน เวทีแล้วนะคะ
จำไม่ได้
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะคะ จัดผลไม้ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาก็จำไม่ได้ถามแล้ว นะครับ แต่รู้ว่าปู่ให้มาวันไหนก็มาวันนั้นเขาแจ้งอย่างนี้ครับ
นี่นะคะ
แล้วแต่ความเชื่อนะฮะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา
มา ปู่นะคะ ก็
แล้วแต่ปู่จะให้มาวันไหน
สื่อสัมผัสกับปู่ได้นะคะเจ้าภาพนะคะ
นะปู่จะสั่งเขาเอง
ถ้าปู่สั่งให้มาวันไหนก็จะมาวันนั้นนะคะ
ผมก็ฟังแล้วผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับ
ดูผลไม้ไหว้นะคะชุดไหว้ก็จะจัดนะคะ
สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเจอสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับเราก็ได้เห็น
มีข้าวตอกดอกไม้นะคะ มีน้ำมีไข่มีผลไม้นะคะ
นะครับบางคนเขาก็ไม่เชื่อหรอกครับพูดอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อแต่เราเชื่อนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เราเชื่อไว้ก่อน
ก็จะมีข้าวเปลือกข้าวสารนะคะ เม็ดถั่วเม็ดงานะคะ
นะครับเราอยู่ที่นี่ถ้าไม่เชื่อคงไม่อยู่ที่นี่แล้วครับ
อ๋อมีขนมนะคะ
คนไม่เชื่อเขาบอกว่าเดี๋ยวปู่ก็คัดสรรองค์ไป
อันนี้คือผึ้งนะคะขี้ผึ้ง
นะคนไม่ศรัทธาจะไม่ได้อยู่
ขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้งของแท้นะคะ
ต้องคนศรัทธาจากใจจริงเท่านั้นนะครับจะอยู่ที่นี่
ขี้ผึ้งหรือว่าเป็นขนมนะคะ ก็
นะครับ
อันนี้จะเป็นขนมทองหยิบทองหยอดนะคะ
ทางเจ้าภาพนะครับที่มาวันนี้ถ้าเราได้ถามเขานะครับถามเขา
อันนี้จะเป็นดาวเรืองนะคะไว้โปรยนะคะดาวเรืองนะ
ถามแบบผิวเผินนะครับยัง ได้อะไรเยอะนะครับ
ทองหยิบ ทองหยิบทองหยอดนะคะ
ทำไมต้องมาทำทุกปี
ไข่นะคะ
นะครับ ปีนี้เป็นครั้งที่3นะครับ
999 ฟองนะคะไข่นะคะ
ทำตั้งแต่ถ้าผม เดาๆน่าจะทำมาตั้งแต่โน่นนะครับ
999 ฟองนะคะก็จะมีขนุนนะคะมีทั้ง
กกอก นะครับ เพราะว่าหลังจากมาทำปีนี้คือบวงสรวงวันที่
แอปเปิลมะพร้าวนะคะฟักทองนะคะ แตงโมนะคะ
9 เขามาทำก่อน
องุ่นนะคะ
นะครับเขามาทำก่อนวันที่ 9 มกรา ของ ปีที่แล้วนะครับ
วันหลังเราไหว้เราเอาขนมมาไหว้มั่งนะแม่ดา
เราก็มาดูตอนนั้นเราหวาดระแวงมากนะครับใครทำอะไรให้เราเนาะใครจะมาทำอะไรองค์ปู่เราเนาะคิดไปแล้ว
จ้า
นะครับ แล้วก็ลำ เราก็คิดเยอะนะครับ ตอนนั้น ปีที่2นะครับ เริ่มเข้าใจปีนี้เข้าใจกันมากขึ้น
นี่นะคะ
นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทางเจ้าภาพนะครับที่มาให้ความเคารพความศรัทธานะครับ
จัดได้สวยนะคะจัดได้สวยงามนะคะ
รู้สึกว่า
นี่พานบายสีนะคะ
นะครับ
โอ้โห
จะเคารพศรัทธาแบบลึกซึ้งมีความเชื่อมี
จะมีพานบายสี
อะไรที่มากกว่าพวกเราเองนะครับ
16 ชั้นฟ้า
ที่มากกว่าเราที่เราจะสัมผัสได้
15ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลเลยทีเดียวนะคะ
นะครับ ผมเคยคุยกับน้องๆหลายคนด้วยซ้ำไปว่า อยู่เธออยู่ที่นี่อยู่กันไป วันที่เรา ยังไม่ได้อะไร วันที่เราไม่มีคนดูแลเราเอง นะครับ พอมาถึงวันนี้นะครับ ทุกคนเริ่มเชื่อ ทุกคนเริ่มศรัทธา
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
นะครับว่า นะครับองค์ปู่ดูแลทุกคน ทุกคนเริ่มอยู่ได้
อยู่ที่ครัวเลยค่ะ
นะครับหลังจากเราเหน็ดเหนื่อยกันมานะครับ2 ปีที่ผ่านมา
สวยมากเลยนะคะจัดได้สวยนะคะ
นะครับวันนี้นะครับเริ่
เป็น
มมีความรู้สึกที่ดีเริ่ม
เจ้าภาพใหญ่นะคะ
มียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรายรับจาก YouTube
4ปีซ้อนนะคะที่มาไหว้องค์ปู่ขอพร
นะครับ จากเดือนละ
แล้วได้ประสบผลสำเร็จนะคะกิจการรุ่งเรืองนะคะ
2เดือน 3,500 ตอนนี้นะครับก็มีหลักหมื่น
4 ปีซ้อนแล้วนะคะ
20,000 30,000 นะครับ ก็มีบางคนได้ถึงแสนนะนี่คือความจริงนะครับที่ไม่พูดอะไรไม่โป้ปดบทเท็จนะครับ ก็เริ่มกันนะครับจากน้อยๆหลายคนเริ่มอยู่ได้นะครับ นี่ ด้วยพลังศรัทธาขององค์ปู่
ตั้งแต่มารถกระบะนะคะตั้งแต่มารถกระบะนะคะ
นะครับที่ยืนอยู่ วันแรกใครหลายคนนะ
มาไหว้ปีแรกนะคะตั้งแต่องค์ปู่
ไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้หรอกครับนะครับ มีรายได้ 2,000 บาท 3,000 บาทมันอยู่ไม่ได้
ยังไม่สมบูรณ์เลยนะคะ
นะครับ แต่วันนี้
จน ทุกวันนี้นะคะ
อยู่ได้แล้วนะครับบอกว่าทุกคนอดทน
ย่างเข้าปีที่ 4นะคะเริ่มมี 10ล้อนะคะ
เดี๋ยวองค์ปู่ก็ให้เราเอง
มาเรื่อยๆนะคะขนบายสีมาถวายองค์ปู่นะคะ
สักวันหนึ่ง นะครับ ทนไม่นานก็ประสบผลสำเร็จจริงๆนะครับหลายคนเริ่มประสบผลสำเร็จนะครับ
มาจัดนะคะ
FC ก็เหมือนกันนะครับ FC ที่อยู่กับองค์ปู่
ตอนที่องค์ปู่อยู่กกอกนะคะ
ผมได้พูดคุยกับหลายคนเขาบอก
แล้วพอย้ายมาอยู่จำปาดงเขาก็ตามหาจนเจอนะคะ
หลายคนขอนั่นคือความเชื่อนะครับผมบอกนั่นคือความเชื่อของแต่ละบุคคล ขออะไรก็ได้ นะอย่างป้าอ้วน อย่างคุณเหนียวนึ่ง อย่างใครอีกละผมเพิ่งคุยเมื่อเร็วๆนี้นะครับ บอกว่า ขออะไรก็ได้นั่น คือความเชื่อนะครับ
นี่พราหมณ์มาจากคำชะโนดนะคะพราหมณ์ที่จะมาทำพิธีเปิดนะคะ
ขอโชคขอลาภนะมันได้มานะครับขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง นะครับ
เปิดเนตรเปิดโชคเปิดลาภนะคะ
นี่แหละครับคือพลังศรัทธามันจะค่อยๆแผ่ขยายออกไป
แล้วก็หลังจากเสร็จทำพิธีเสร็จ
นะครับแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ นะครับ
ก็จะมีนางรำนะคะก็จะมีนางรำรำ
เหมือนงานบวงสรวงปีนี้นะครับที่ผ่านมา 10 ธันวา
ถวายนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ทุกคนรู้เลยว่านะครับ องค์ปู่กำลัง มีบารมี องค์ปู่กำลังแผ่บารมีนะครับ ให้ลูกหลานได้เห็น นะครับ เริ่มมีแรงศรัทธาพลังศรัทธาเกิดขึ้นนะครับ คนเยอะขึ้นนะครับ งานยิ่งใหญ่ขึ้นนะตกใจมากนะครับ บายศรีสูงเท่าไหร่ 16 ชั้น 16 ชั้นฟ้า นะครับ เคยเห็นไหมครับแม่ดา บายสี
ค่ะ
16 ชั้นฟ้า
เพิ่งเห็นอยู่ที่องค์ปู่นี่แหละค่ะ
สูงเท่าฉัตร 16 ชั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ มีรถหลั่นกันมา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พร้อมด้วยบายศรีเทพบายศรีพรหมนะครับ
ค่ะ
บายศรีปากชาม มีครบหมดนะครับ บายศรี องค์ปู่นะครับสองข้าง นะครับ ก็มีมาให้ชม มีมาให้กราบไหว้วันนี้ นะครับ นี่คือพลังศรัทธาจริงๆนะครับ ผู้มีศรัทธานะครับไม่ได้อยู่แถวนี้ ผู้มีศรัทธาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นนักธุรกิจ
เห็นแล้วจนน้ำตาไหลเลยนะคะ
จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่เดินทางมานะครับ ย้ำอีกไม่ได้ทำครั้งแรก ทำที่อยู่ที่นี่ทำเป็นครั้งที่3แล้ว นะครับ มาด้วยรถเนี่ยรถ10 ล้อนะครับขนบายศรีมานะครับแล้วมาเย็บตรงนี้ไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนทั้งวัน นะครับ แล้วก็แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา นะครับ
ค่ะ
จง ยึดมั่นจงเชื่อมั่นนะครับด้วยใจของตัวเองนะครับ
ทำพิธีพราหมณ์ก่อน
มีศรัทธานะครับ มันก็เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีศรัทธามันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ใครไม่นับถือ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
นะครับ ที่มันจะไปเกิดปาฏิหาริย์ก็ไม่ใช่ เกิดปาฏิหาริย์เฉพาะคนที่นับถือเท่านั้น นะครับ ท่านจะมากราบไหว้ นะครับธูปเทียนท่านไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วแต่ศรัทธาท่านอยากจะมาร่วมบุญก็ใส่ตู้ ถ้าท่านไม่อยากร่วมบุญก็ไม่เป็นไรมากราบไหว้มาขอโชคขอพร เฉยๆก็ได้ นะครับ เราคงต้องใช้เก้าอี้หนึ่งตัวมั้งครับอาจารย์ใช่ไหมโต๊ะไม่ใช่เก้าอี้ หรือไม่ใช้ครับอาจารย์ไม่ใช้โอเคครับ นะครับ อาจารย์พ่อพราหมณ์เราวันนี้นะครับ เป็นพ่อพราหมณ์จากคำชะโนดนะครับ อยู่ทุกวันที่คำชะโนด
โอ้ยเห็นบายสีไม่หมดนะคะต้องถอยหลังนะคะ
ใครไปวันไหนก็เจอ นะครับ เป็น
ถอยหลังถึงจะเห็นบายสีหมดนะคะจะได้สวยงามเนาะ
ผู้มีจิตศรัทธาผู้มีความเลื่อมใสในองค์พญานาค
เนี่ย ถอยถอยถอยนะคะ จะได้เห็นหมดนะคะจะได้สวยงามเนาะ
นะครับถ้าไม่มีความเลื่อมใสจริง ไม่มาเป็นพ่อพราหมณ์ต้องบอกงี้ครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ ของ มหาลัยราชภัฏพระนคร
เย็บ
นะครับ หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็มาทำพิธี
นะคะ ประดิษฐ์ประดอยทั้งคืนนะคะทั้งวันทั้งคืนนะคะ
นะครับจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี
เพิ่งจะเสร็จนะคะ
นะครับพ่อพราหมณ์จบปริญญาโทนะครับกำลังจะทำปริญญาเอกในไม่ช้านี้ นะครับ อนาคตต้องเรียกด็อกเตอร์พ่อพราหมณ์นะครับ <laughs> อันนี้นะอันนี้คือเรื่องจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เรื่องพูดกันเล่นๆนะครับ เป็นผู้ที่มี ความรู้นะครับผู้มีจิตศรัทธาจริง
จัดได้สวยมากนะคะ
ๆ อยู่กับองค์
เนาะจัดได้สวยมากค่ะ
พญานาคองค์พ่อปู่ นะครับ ทุกวัน นะครับ ถ้าไม่มีงานนอกก็อยู่ที่คำชะโนดทุกวันไปพบได้นะครับที่นั่น เพราะคำชะโนดมีการบวงสรวงทั้งวัน มีพ่อพราหมณ์อยู่หลายท่านด้วยกัน เนาะก็มาทำหน้าที่นะครับดูแลนะครับ
นี่นะคะ ชมภาพกว้างๆ
ญาติ
สวยๆ งามๆ นะคะ
มิตรนะครับที่จะไปบวงสรวง
ก็ฝาก FC นะคะ
นะครับ จะเจอทุกคนที่มากราบไหว้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ชมคลิปไม่ข้ามด่านอยู่
มาเจอทุกคนที่ได้โชค ที่นั่นนะครับ ผมไปถามหา
สัก5 นาทีนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
ถามอาจารย์บอก ป้าเมา ผมรู้จักกับป้าเมานครสวรรค์นะป้าเมาไปสร้างปู่ศรีสุโธที่นู่นที่นครสวรรค์นะครับเคยมา
ตอนนี้ก็พ่อพามกำลังเตรียมพิธีนะคะ
หาเราสองครั้งด้วยกันนะครับป้าเมา
กำลังเตรียมพิธีอยู่
ครั้งแรกมาก่อนที่จะสร้างองค์ปู่ปริจิตรเสร็จ แล้วครั้งที่สองนะครับเดินทางมาวันบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตรนาคราช วันที่ 9 มกราคมปี
สำหรับคลิปนี้นะคะ
2566 นะครับท่านเดินทางมาท่านเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสในองค์พญานาคนะครับท่านถูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์
รางวัลที่ 1ผมไปเจอท่านนะครับ
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ
ผมไปพักที่นั่นนะครับแล้วเข้าไปถามหาแถวนี้มีวัดไหนสร้างองค์พญานาค
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาไม่ข้ามด่านสัก5 นาทีนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
ก็ทาง พนักงานนะครับบอกผมว่าอยู่ใกล้ๆนี้ผมก็เลยเดินทางไป
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ธรรมดาป้าเมาไม่ค่อยได้นั่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ไปเจอกับป้าเมานะครับ เจอกับ